สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ กับเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ช่องควาญต้นช้างไทยด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาทำความรู้จักนะคะกับช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะ ซึ่งนะคะ ชื่อจริงว่าพังทองเงินนะคะ ชื่อเล่นว่าน้องเย็นจิตนะคะ ก็เป็นคู่หูนะคะ ของพี่ฝ้ายนะคะที่รักกันมากๆนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปให้ได้ชมกันนะคะว่าพี่เย็นนะคะ จะครบหนึ่งปีนะคะที่มาอยู่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ วันที่เก้านี่แหละนะคะหนึ่งปีเต็มนะที่อยู่ที่นี่มาดูความเปลี่ยนแปลงนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างเนาะนะคะ ก็ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือความอ้วนนะคะ ตอนที่มาที่นี่ ครั้งแรกนะคะ อยากจะบอกว่าน้องผอมมากนะคะ กลับย้อนไปดูได้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงวันที่เก้านะคะ มกราที่ผ่านมานะคะ วันที่เก้านี้ก็จะหนึ่งปีเต็มนะคะ มาอยู่ที่นี่ดูความน่ารักนะคะ นี่พี่เย็นเป็นช้างที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็รัก พี่ฝ้ายของเราอ่ะจะรักน้องมากนะคะ ตอนนี้ก็คืออ้วนขึ้นมากนะคะ ดูจาก ร่างกายนะคะ โดยรอบเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ นี่นะคะ ก็อ้วนมากๆแล้วนะคะ อ่า ครั้งแรกที่มานี่ก็จะ อ่า เห็นแต่กระดูกนะคะ ช่วงนี้ <laughs> นะคะ ก็ผ่านไปหนึ่งปีนะคะ เขาสวยขึ้นนะคะ น่ารักขึ้นนะคะ <coughs> แต่ว่ายังขี้อ้อนเหมือนเดิมนะคะ ยังขี้อ้อนเหมือนเดิม พี่เย็น พี่เย็นบนสูงก่อนเร็ว บนสูงก่อน สูง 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 อืม ยังขี้อ้อนเหมือนเดิมนะคะ ไหนดูฟันซิ ดูฟันก่อน อ้าก่อน อ้าก่อน อ้า อ้า <laughs> มองไม่เห็นฟันเนี่ย <laughs> อ้าก่อนเร็ว ถ้าเป็นพี่ฝ้ายนี่ อ้าได้เห็นฟันนี่ ความน่ารักนะคะ น่ารักไม่แตกต่าง อ่า ขี้อ้อนด้วยจุ๊บ เสียงดัง เสียงดังก่อน เสียงดัง ดังดัง จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนดู ดูทอม ดูทอม อืม อืม นะคะ เขาก็จะขี้อ้อนแล้วก็ขี้เล่นเหมือนเดิมนะคะ <coughs> ก็มาเก็บคลิปนะคะ ให้ได้ชม เดี๋ยวเราจะ พาเขาไปอาบน้ำกันนะคะ วันนี้เนาะ <coughs> นี่นะคะ ตอนที่น้องปวดฟันมากๆนะคะ จะเห็นได้ว่าถ่ายของเขาเนี่ยนะคะ อ่า ไม่ละเอียดแบบนี้ ป้า เย็น ดู โอ้ย ดูเขาจะกอดนะคะทุกคน <laughs> พี่เย็นชอบกอด <laughs>
วันนี้มีเมนูด้วย
เดี๋ยวให้ลูกควานของเรานะทำความสะอาดก่อน มีเมนูอะไร วันนี้มีเมนูอร่อยให้พี่เย็นด้วย
นี่
เขาจะเป็นสายโยกนะคะ
สายโยกเอว
พี่เย็นเขาจะเป็นช้างสายโยก
เงียบทำไมเงียบอ่ะ
ไม่ไม่ดูว่า ช้างเชือกไหนเขาดึงดึงโซ่ หรือว่า เสียงโซ่เชือกไหนมันเสียงดังจัง เขาดึงโซ่อยู่ทางนู้น <coughs> เดี๋ยวให้ลูกควานทำความสะอาดหลักพี่เย็นนะคะนี่ <laughs> ลูกควานน้อยของเรามาให้คุ้มกับค่ารถนะคะ ค่ารถที่พามา <laughs> เดี๋ยวขอช่วยลูกควานทำความสะอาดหลักก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ เอาออก เอาออกไปทางนู้นนะลูก มาเดี๋ยวแม่ทำเองมา